อ่านี่ครับ
อ๋อสุพรรณ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีแปดศูนย์
มีบุรีด้วยเหรอ
นี่ไงสุพรรณแปดศูนย์ลีไม่มี
ไม่มี
แต่งเติมสี
พันแปดศูนย์
ใช่แต่งเติมสีเฉยก่อนหน้านี้มีแต่คนคอมเมนต์ว่ามันเบาและเบาจริงไหมลองดู อ่าเราเอากลางๆแล้วกันตอนนี้หากลางๆแล้วไม่เอาใหญ่นะไม่ สามสิบสองอ่าความยาวเท่าไหร่
สามเมตร หกเซนครึ่ง
อ่าโอเคเอาสามเมตรหกสิบขึ้นเข้าเข้าเข้าประกวดลำเดียวกัน พี่น้องครับ ท่านต้องถอนเดี๋ยวนี้นะ <laughs> สองจุดหกครับหนักมากพี่น้องไม่ดกนะอยู่ที่ห้าหกเท่าไหร่ครับสิบหกครับสิบหกกิโลหกลำอ่าหนึ่งขีดให้เข้าไปเลยหารด้วยหกลำละสองโลหกตอนนี้อายุห้าเดือนยี่สิบสี่วันสองโลหกพี่น้อง